พ่อคำครับผมมาแล้วพี่น้องมาท่าสอีกมาท่า,าทสาอีกนะเอบเพอนเกือบบพ่อหัวตออักมาเห็นเอ้าเห็นตะสไวบใโอ้เอาพ่อคำพ่อคำอไว้ลิอ่าอุ้คนบ่เลยมาอ่าโอ้คนกลงนนืงวันสิบปาที่พ่อ เราไปหาซึ่งไปนี่โคไปหาฟื่งหาังถนเล้วเราบดดัน้าเศร้าเล้วฮึเศร้าเล้วเอ้เ้นชอวายส้นนี่มัดมังดำพ่อเล้วเป็นบ่เทศกาลดำหน้าเดี่ยพ่อกันที่เป็ว่เหมือบองดำแล้วเรพ้นเมือนบองเหมือนดอกอ่ะนี่ยู่ตองเอาซำนั่นมันก็สายเกินไปล้วโอ้เป็นาะลรีพ่อเน่ยอะโอ้ เห็นไรพี่องเยควยกลักเกือบเกือบปะพอ่อคุณพ่พอได้มาสิไปหน้าโกวกสันอ่าปะโตปะตบคนด,ดังพี่้องเนาะงวดว่าหันเป็นไดอไดไรโชคไ้มันบ่าหาซองเนาะผีผู้คนเสียไปล้วผูนชวนไปเร็นให้รเอานังเลยพอนังเลยนังเลเน,ะะน,นาะนาฮครับพ่อพก,กันยุคขางห้างเันเอายุคขางห้างเนี่นออยอือ อาพ่อคําครับผมเนาะคนฟันแม่นเจออยู่ข่างข้างพอดีพี่รังเอ้ยอ้าเอาวพี่สวนเปรนให้ลอ่าพีว่ามักบัวหอยมักโกหาสองอแต่ว่าเปิดซันให้โลกเปิดขึ้นมาเห็นตาหาสองเมืองเกิื่อโยฟสันโตเดียวโคโลเลยวากบนตรงๆเลย ห้าสองสำหรับพ่อคำได้พี่รองด้วยอ,อ่ะวดนนี้ก็มาแล้วล่ะตั้งแต่ต้องงวดเขียนให้ได้พี่รองพ่ายกันจำได้บ่สร้างมาซอยเห็ดหน้าแมนปพอแมนอ่ะเอามีเอฟซีูดได้บุพี่รองอ่ะเนาะขอบคุดอะไรทีร่วมฝากมาให้พ่อคำเนาะเอ็ดมันจำชื่อพอนไว้ละเอาขอบคุณไปที่นั่น ฝากมาให้คนละน,นีดคนละน้อยพี่น้องเนาะอ่าต้องวัดจะให้ไปแล้วอันนี้ก็เพิ่นฝากมานำกลดมา่นได้ตัวเดียวแข็งฉัน่นลานั่ให้อีกไม่เด้อว,ว่าสันนี่มันก็จะเอาตามตามข้อมฝันเด้ออ่ะอืมตามข้อมฝันไอ้ฝันในขึ้นบ้านนี่ฝันอีกวะพ่อฝันคือตั้ง คือต oh. wow. wow. uh. hey. ้องไปเรียนไพ่องล่ะโอ้อีกแล้วออคงไปเรียนไพ่เรียนเร่องจันใจโอทุใจเรีนไพ่สามีโอทุเรีนไพ่สามีแต่ว่าใจใจเรามาสองหลังสองสองใบไมฝัน่มันบอพอไม่ฝันงวดก่อใจใจมาสองใบแต่ว่าออไม่ทอเห็นหนา เออบราาเิเวณบริเวณดาไพ่ไม่ต้องเห็นนาเขาใจมาให้ใจมาให้โอ้อ่าม่นู้จะเล่นคบก่คบกอะไรกันเล่นเล่ยน,เยนยิบไผ่ึ้นมาโอ้ยรุ่นรุ่นเท่นี้เออเออแต่ว่าเอาเอาขึ้นมาที่แหกคือเป็นเป็นแปลก เป็นเปียกนอันค่อยพี่ออกมากเอาุ่นน่ะตัวตัวนาตัวนาตัวนาอก็ตัวสองมากเป็นเต่าเนือพ่อร่างนี่เป็นหนึ่งเป็นสี่น่ะอ้เออเต่าแค่ว่าเตาก็ไม่ฉีดเนาะไม่ฉีดมากเนาะตัวตัวหนึ่ง จับขึ้นมาเนมันตัวหนามันิะเห็นเลยเนาะรครับผมไผ่ทุกใบทุกกันอิ่งน้งกระซังละ่ะคือที่แรกเขาหวมมาหวว <แน S 2> ไผ่มากแนนพอจับนกขึ้นจับกนกขึ้นคอยคอยบีใบใบใบโอ้เออคือคือหนึ่งคือเก่าไปเรึ่งสี่นะโตที่สองนี่แนน กูแรกขึ้นเน้นๆยนี่เหล่าแปดยี่เหล้วเห็นชัดเจนเลยนั่นแปดอ้าวที่บังเงี้ยสันนอกบาทเงี้ยอืออือ่ยยังไงเนี่ย่ะนี่นี่ก็ฝันนี่อ่ะเอาเราไปเลยพ่อเราไปเลยเรียนไปเรียนมาคือคือเจ้าของที่ที่ได้ยินละ บ่บ้านอกนี่ือน่าวช้สองใบงอกคันเป็นดำมีน่าจะเจ็ใบแปดใบแั้นบ่เอ่อเอาพวเรามค่เนผมรู้จเว่าะพอไปฟังเอาเลยคือจะขังสิีิได้สิีินอกสิชนะเขาห่นะเขา๋ยวไปสชนะีิได้เงินน้ำมูลเนี่ยเออเออมันนี้ก็คือเป็นหยังคือยังเป็น งูเป็นยังอูที่เขามุนขวางหน้าในมุงหางูอนี่ีันยิ่ยังโอ้อยู่มองจอมวักอยู่พนอ่ะมนขอางนามันนกกาโบโบใช่ไหมฮอบ่ายกูบ้วนได้บหบตีนยังัน่มุงค่าน่่าฮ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 ่ื่ย พ่อปาตะกี้ตีนถ้ำผู้สาวตีตะกี้ <c oughs> นี่นจังไหก่อยิงข้าว่านเาา <c oughs> นี่นเยเงี่ยถ้ำเลี้ยวเลี้วเนะเาะหนึ่งหน่อยเนี่ยมากยกพ่อโว้างมาเนาะงูพู้ใดสิพราะย,านยันได้อันนี้เกิงนับเกิงเกืงตื่นบอกพ่อน,นี่คื้ฝันดูนี่ก้มฝันเองโอ้มันตีนยันก็ายมาุ่งขาดึ้ง <c oughs> ต่นเลยเสลุดเลี่อยเนยเ ก็นั่นแหะโอ้ทีเพื่อนเราบอกถ้มุ้งตัววานี่ก็สิมาหรือควอมดีข้อมหายกับกบบอนหลู่เพราะอะไรเพราะว่าผู้ตัวนี้มันมันยากมันหนักจังกลัวเรื่องจะกระดิกยิงยันไปเลยก็เลยป้องกันตัวไว้ก่อนน่มันจะเข่าล่างจะเข่ามุ้งวะท้อเข้าไปแล้วป้อนป้อนหัวเข้าไปแล้วเข้าประตูมองนั่งนะเออเอ มองตัวหน้าเพื่อนพี่น้องแตัเน,น่าเหยียดรุ่งมากหอดชีดินเลยอ้แม่ฟันอ่ะไปจนเาขานี่มุงตัอวอ้ขนาดบ่บดตินกันกันบดเสด็จก,ก้อน,นนี่กับบ่นเนี่ยมันตเน่ยบใส่เข้งสิบ่บ่อาจจะสุามากขม้ือเสุดมาก เขามปันบอกพี่บอกเบือเป็นสิ่ง,ง,ง,งัาทุเจ้ากับฟันวาเห็นงูเห็นยังที่วา่ที่วาเขาเป๊ะๆอีเตเจีอ่าพยานะคนมาหาเขาวะอันนี้เราเราต้องเดือดตีนอย่งนี้ตนใช้มงคาดเนาะออขัน้นจะรูปรุเลยเจ้คนห้องนี่กันบ้ารับนี่กันมีคนมาทุนิ้งสิงหูเนียรอดจัดตะ Luôn thì vào đây. <cười> ừ. <cười> là, rồi. À, không phân vời luôn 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 được luôn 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 cái hết tỷ <laughs> หัวก้อยไงยากตงไหนพอเราจะยา่านคอยเล่นไปลบที่ไปลือป้อยู่ในพุมม่มใหม่กระปร้อนกระปร้อนต้องหัวเข้าไปหาคอยซื้อยู่นี่มุงนี่ก<อ>ระป้อนหัวเข้าไปในพุมมน่มใหม่เดี๋ยวหาเถอเออแปด,ด,แ,ปดแปดสามเด้อแปดสามเถอโอ้ตะกี้เคยเค,ย,คยเข้าไปหาเลยแต่ว่ากระซิบบอกแนนบอบอบอะไร ทำได้ทำย่างห้อเลยแต่ว่าผู้เฮาย่านเรียนไปบ่มีที่กินเ <c oughs> ยู่ไปนี่เยอะใชก็บก่ดีใ,ใจไปยุ่งบางเด็ก็บ,กบไ่ได้แต่แต่ยานเนาะภายกระจาย่นานมันแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มุดไปตีนทิบก,ก่อนงหยิบเลยโอ้ก็เลยบ้าเลลูกคว่ำเลยอืมเออจะทำมือเอามือ ได้มืออ่นมือนเพ่อนิบหาดวพอ่วาอวันเสาร์เดืินหน้มามือวันเอ,อสิไม่อายุพอ่อสิไม่อายุสไม่อายุเราสมาโคกคือถ่ายอยูอ่แต่ว่ามือน,นี่คือเห็นไต่ที่ว่าตอนนี้เราจำความฝันไปมึงขึ้นว่านก,ก็เป็นรุ่นไพ่่นไก็เป็นอยัางูนนนเนี่ย <c oughs> อืมแล้วเนี่เยเงือนจำอะไรอืมแต่ว่าเปียกเห็นชัดเจนแม่นแปดใบใบแหลกอืมโอ้ใบ <ไป S 2> ที่ใบใบที่สวงทับไข่ทับข้าวบอควนกเก่ากันนึงอืมอ้าพี่ลองเขียนลงไปเล็กว้อืม,อม,อมแต่ว่ามมีสองใบ แมนมันจะจังจังอย่น้รอชุดต่อยอดเนี่ยคู่ก่อนจะทยอไเรียว่าเียหายอ่าอันนี้เป็นเนอะแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสั่งเันอ่าสั่งตันนี้กัางก็เลย่มจะตีไปแต่ว่าสังก็ไม่ได้บอกเลยบวกมือเล้วาอก็ว่าตีไปทางกีจะต้องดูก็จถต้องเข่าอ่าอ่าตัวี โอ้ที่ว่าเพิ่นเขียนให้เพิ่นบริเวบอกที่ไปที่มาวันชินช่างแต่ว่าบานนี้ก้ะจะร่วงตั้งแต่รับบานนี้ที่เนี้ยมีแปดจับจับเข่าเออเอากับว่าเป็นโบโบให้ในมันใจนักไก่ไงคือคือหาท้องเอออาจจะชัดเจนเลยเมือนเกลืองเลยเกลืองกีฟ้อมตัวเรื่องเลย อันนี้ก็สองใบาตาวาสินี่ก็คือหนึ่งคือว่านี่แค่เป็นเห็ดตัวนีสิและขึ้นกันเป็นหกหาสองอะไที่แหลกตาวาแบบเวล่า,าเปิดขึ้นหบมหอ่ะเหลือะหารสองะหาสองสอเอ,อพี่นองฝันที่สอง ตังเลยจังจะมาให้คนยำให้อีกหรอกหลังวันพระกอนจะเดอตื่นกอนอ่านี้ก็ฟังที่จำได้ที่เชื่อก็ว่ามันก็ว่ากันขันวันพระแปดแปดคำสิบห้าคำสิบห้าคำแล้วก็อีกเมื่อตอโดนก็โดนโดนก็โดนจังเลยเหยินก็เหยินถัดเลยโอ้ขั้นวันพระขันนวันฝังขั้นวันะ อืมอืมเอา baptism, เงคุณพ่อเอาเพิ่มเติมกหนไอมพี่น้องเพิ่มเติมจดกไหมอ่าพ่อก่งานกเนี่เรียกเอามักจะวล้ชอบจะได้กเราอืมอือันนี <S <S ้เราเบาตามคว่ำฝนอ่าโอ้่ว่าถือไ้่คองใบตี่จับไปสีพ่อ กางสีเออที่บางเลขอืมเอาพี่น้องเนาะก็คือให้เป็นแนวทางครับผมเนาะคุณพ,อพ่อคนบ้านเดีย่นั่นเด้อพี่น้องเด้อให้พิจารณาเบืองสะกอนเจอโดยความบังเอิญพี่น้องเนาะขี่รถไล่เพื่อนดิน่งเพื่อนจะไปโคงไปหน้าแล้ว <c oughs> อ่าอ่าแต่ว่าไครสองใบฟันล่าสุดนี่ก็อ่าแปลนิชัดเจนเพื่อนว่าตอนนึงตัวถ่ายดิสิ้หนึ่งขึ้สีเก่าขนาดละอืม อสำหรับแนวทางพ่อคำเด้อพี่น้องเด้อฝากตอนเอฟซีสุข,ขุกคนครับผมอ้าวสุขุช,ชมนมาดครับสวัสดีครับอ๋อขอบ